ไปหาเห็ดเหลืองเห็ดผึ้งหวานอยู่ตรงหนาเลยเนี่ย เกือบเหยียบค่ะโอ้ยงามมาก ว้ายได้ยินเสียงไหมคะ โอ้โหเสียงแบบ แน่นมากเลยค่ะ ลูกค้าใกล้ๆค่ะอวบมากเลย ขึ้นกระโคกนะ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่บนหิน อยู่บนโคกเลยค่ะ โอ้โหสวยมาก ว้าวอันนี้ชนะเลิศเลยวันนี้โอ้ทุกคน มาเจอดอกนี่แบบอยากจะกรี๊ดเลยอ่ะ โอ้โห ในที่สุดเราก็เจอค่ะ เดินมาตั้งนานแล้วนะคะทุกคนวันนี้ โอ้โหนี่ดอกใหญ่มาก ว้าว ดูค่ะทุกคน เต็มมือเลยอ่ะ สองดอกเลยค่ะนี่ สวยมาก โอ้ยคู่แฝดเลยเก็บทีเดียวสองดอก นี่ค่ะทุกคนสวยๆเลย อ่อนๆเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนี่แล้วนะคะวันนี้เรา จะพาทุกคนไปเข้าป่าตามล่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวคอยดูนะคะว่าวันนี้เราจะได้เห็ดเยอะจะได้หมานหมานกันไหมนะคะไปเลยค่ะทุกคนไปไป ตอนนี้เราก็มาถึงป่ากันแล้วนะคะมาเจอเห็ดผึ่งดอกแรกเลยเห็ดผึ่งหมวกสมนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ นี่เข้าป่าคนเดียวก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะคะทุกคนไม่ได้รีบไม่ได้อะไรเหมือนตอนที่เพื่อนมาเนาะ แล้วก็จะไม่ได้เสียงดังอะไรมากมายนะคะเพราะว่าเก็บคนเดียว <laughs> กรีดก็กรีดอยู่คนเดียว โอเคเราได้ดอกหนึ่งแล้วนะคะนี่ บามองเห็นตรงนั้นอีกดอกหนึ่งเดี๋ยวไปดูว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเราตาฝาดหรือว่าเป็นแค่ใบไม้ก็ไม่รู้ โอ้ยไม่ใช่ค่ะเห็ดพิษเห็ดพิษ สวยๆเลยค่ะทุกคนนี่ สองดอก สามดอกค่ะ อุ้ยสามดอกติดกันเลย วันนี้เดี๋ยวเราเก็บลวดลวดลวดไปเลยนะคะเดี๋ยวค่อยไปตัดขาเอาก็บ้านเนาะ เจออีกดอกหนึ่ง มีอีกไหม อุ้ยทุกคนดูเรามาเจอเต็มเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ นี่ด้วย โอ้ยขาสวยๆเลย ขาสวยๆเก็บเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนวันนี้ โอ้ยดอกนี้สวยมาก นี่ ดอกนี้สวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้ เห็ดกันเยอะขนาดไหนเนาะ มาเจออีกแล้วค่ะนี่ กำลังจะพุดขึ้นเลย ดอกละอ่อนละอ่อน นี่ด้วยสามดอก ว่าทำไมดอกนี้แห้งกว่าเขา โอ้ยทุกคนในที่สุดเราก็มาเจอแจ็คพอต สวยมากใหญ่มากเต็มเลยค่ะ โอ้ยสุดยอดเลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะ นี่ค่ะทุกคนเหลืองอร่ามเลย สวยมาก สวยมากเลยค่ะนู่นนี่ค่ะนู่น นี่ค่ะ โอ้ยมาเกือบจะไม่ทันเนาะ อันไหนก็ขึ้นลาไปหมดละโดนฝนหลายขึ้นลาเก็บไม่ได้นะคะนี่ นู่นอีกค่ะนู่นน่ะ โอ้ย ทุกคนเห็นไหมเหลืองเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหลืองเต็มเลยค่ะนี่ นี่ด้วยค่ะนี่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  เดี๋ยวเราค่อยๆเก็บกันไปทีละนิดเลยนะ ค่อยๆเก็บกันไปทีละดอกเลยนะทุกคน โอ้ย อันนี้เกือบมาไม่ทันเกือบเน่า เอากองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาถังมาใส่ นี่ค่ะ วันนี้เก็บแบบ ไปเรื่อยๆเพลินๆเลยนะคะ อยากให้เห็นดอกมันชัดๆเดี๋ยวค่อยไปตัดขาที่บ้าน อันเล็กๆนี้เราจะเอาไว้นะ เราเก็บแบบรักษาธรรมชาติ แล้วไว้เขาใหญ่แล้วค่อยมาเก็บเขาค่ะทุกคน มาเก็บกันเลย สวยมาก นี่ อยู่ในกอหญ้าอุ้ย อยากให้ทุกคนได้เห็นชัดๆอะต้นบลูเบอร์รี่มันบัง โอ้ยอันนี้ฮัก วันนี้ไม่ค่อยกรีดกราดเสียงดังนะคะเพราะว่ามาคนเดียว มาคนเดียวไม่มีใคร <laughs> ไม่มีใครแย่งเราค่ะ แล้วก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ท่านผู้ชมจะได้ฟินๆเนาะ จะได้ไม่ จะได้ไม่ไม่หนวกหูมากเดี๋ยวจะว่าเสียงดังมากกรี๊ดมากหนวกหู ไปค่ะ นี่ตรงนี้ด้วย โอ้ยดอกสวยๆเลย โอ้ยงามมากเลยค่ะฟินมากเลย เดี๋ยวอันไหนดอกที่มันแฉะน้ำเกินไปก็ไม่เอานะคะปล่อย ปล่อยเขาไว้ให้เขาเป็นเชื้อปีหน้าเราจะได้มาเก็บเขาอีก อันนั้นเอาไม่ได้ ขึ้นลาแล้วเก็บไว้เก็บไว้ค่ะ นี่ค่ะทางนี้ ทางนี้ค่ะนี่ อุ๊ย โอ้ย โอ้ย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 มุด มุดมุด เดี๋ยวเก็บใส่คุถังกันเลยค่ะ นี่ได้พอประมาณแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะ เดินมาเจอเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าดู งามๆเต็มเลยจ้านี่ สวยๆเลยค่ะทุกคนมันอยู่บนเขาเด้อนี่นะอันนี้ อันนี้อยู่บนเขาค่ะ วันนี้จะเอยวันนี้มาคนเดียวก็จะพยายามพูดช้าๆหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ต้องตะโกนคุยกับใครเนาะ <laughs> คุณแม่คุณแม่คอมเมนต์ทุกวิดีโอเลย มีคุณแม่คนหนึ่งเนาะ ติดตามแกคอมเมนต์ทุกวิดีโอขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่บอกพูดช้าๆหน่อยนะลูกแม่ฟังไม่ทันเนาะเดี๋ยวจะพยายามพูดช้าๆนะคะคลิปนี้นะคะอันนั้นเอาไว้นะคะนะมันขึ้นลาเนาะเอาไม่ได้ค่ะอุ้ยทุกคนเดินมาเจอเห็ดผึ้งค่ะลายหมวกส้ม ฝาแฝด สองดอกเลยค่ะนี่ สวยมาก โอ้ยคู่แฝดเลยเก็บทีเดียวสองดอก โอ้ยบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ นี่ค่ะทุกคนสวยๆเลย อ่อนๆเลยนะคะนี่หมวกยังไม่บานเลย ลูกสาวชอบกินมากเลยค่ะเนี่ยเอาไปซุป ต้ม สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เราค่อยเอาไปทำอาหารอร่อยมาก มาเจออีกกลุ่มหนึ่งแล้วค่ะนี่ นี่ สวยๆเลยค่ะ อุ๊ยแมงมุม สวยๆเลยค่ะนี่ยังไม่ค่อยเละ นู่นอีก อุ้ยอันนี้ดอกใหญ่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เน้นเก็บนะคะทุกคน เน้นเก็บเน้นเก็บเดี๋ยวไปตัดขาที่บ้านทีเดียวเลยค่ะ เก็บก่อน ตรงนี้อีกสองดอก ได้ไหม โอ้ย ได้อยู่ค่ะ เห็ดผึ่ง กำลังอ่อนตะปุตะปิเลยจ้ะ <laughs> เกิดอยู่กลางทางเลย ไม่รู้จะกลัวคนเลยเนาะเห็ดผึ่งเกิดอยู่กลางทางเลยจ้ะ เรามาเจออีกทีหนึ่งแล้วค่ะทุกคน นี่ดอกกำลังสวยๆเลย เมื่อวานมันเอ่อมันได้ฝนนะช่วงนี้นะเห็ดมันจะชื้นๆนิดนึง แต่ว่า เราก็เก็บได้นะถ้ามันไม่เน่า นี่ค่ะ ดอกกำลังงามๆโอ้ย จับอันนี้อันนั้นกันรุดเนาะ เห็ดผึ้งหวานจ้าเห็ดผึ้งหวานกำลังอ่อนๆอวบๆเลยโอ้โห เพิ่งจะขึ้นนะคะเนี่ย ยังขึ้นมาเยอะนะคะเพิ่งเห็นได้ไม่กี่ดอกเองอุ้ยแต่สวยๆมากเลยขา ขาขาวมากเลย ผึ้งมาแล้วจ้าได้อีกดอกหนึ่งแล้วเห็ดผึ้ง ขาแน่นๆอยู่เด้อจ้านี่ โอ้นั่นเห็ดหนังไก่ วันนี้ไม่เก็บเห็ดหนังไก่เด้อจ้ะ วันนี้เราจะหาแต่เห็ดผึ้งกับเห็ดมันปูนะจ๊ะอุ้ยทุกคนนี่มาเจอคานโยหันกำลังออกเลยเห็ดผึ้งหวาน นี่ค่ะ ตะมุตะมิเลยสามดอกติดติดกันเลยค่ะ โอ้ยเก็บเลยเด้อนี่ กำลังตะมุตะมิเลย แกงไม่ต้องตัดเลยค่ะนี่ ปาดขาออก ปาดขาออกต้มได้เลยค่ะ นี่หนอนยังไม่ทันได้รู้ตัว หนอนกับทากยังไม่ทันได้รู้ตัวเลยกำลัง กำลังกรอบๆเลยค่ะดู ตะมุตะมิ ไปเลยค่ะทุกคนไปต่อโอ้ทุกคน มาเจอดอกนี่แบบอยากจะกรี๊ดเลยอ่ะ โอ้โห ในที่สุดเราก็เจอค่ะ เดินมาตั้งนานแล้วนะคะทุกคนวันนี้ โอ้โหนี่ดอกใหญ่มาก ว้าว ดูค่ะทุกคน เต็มมือเลยอ่ะ โอ้โหใหญ่สวยมากเลยนะคะ นี่อีกหนึ่งดอก อุ้ยหักอุ้ยนี่อีกค่ะมีอีก สามดอก โอ้ย อุ้ยเลิศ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  เก็บตรงนี้นะคะนี่เดินหันหลังไปหันหลังกลับมาหันหลังกลับมามามาเปิดหญ้าดูเห็นเหลืองๆแวบๆมาเจอตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยๆเก็บ นี่ขากำลังสวยเลย นี่อีกค่ะ นี่ โอ้ยขาเต็มมากเลย ขาเต็มมือมากเลย ได้แล้วนะทุกคน เดินมาเจอเห็ดผึ้งหวานอย่างงามเลยเดินจนจะเหยียบเกือบเหยียบมาทุกคนตามมัวแต่มองหาเห็ดเหลือง ตามมัวแต่มองไปไกลๆหาเห็ดเหลืองเห็ดผึ้งหวานอยู่ตรงหน้าเลยเนี่ยเกือบเหยียบค่ะโอ้ยงามมากว้ายได้ยินเสียงไหมคะ โอ้โหเสียงแบบ แน่นมากเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเก็บเห็ดไปตัดขาที่บ้านนะคะ อ่าเดี๋ยวอาจจะทำคลิปตัดขาเห็ดต่างหากเนาะเพราะว่า อ่าฝนมันตก ฝนมันตกลิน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 ตลอดเลยตั้งแต่เช้าก็เลยว่า ถ้ามาตัดขาไม่ทันแน่ไม่ทันหาเห็ดเดี๋ยวไปหาเห็ดก่อนแล้วค่อยตัดขาทีเดียวเด้อค่ะ มาเจอเห็ดเหลืองอยู่สามดอกเจ้านี่ นู่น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  อ่ะเดี๋ยวเก็บดอกนี้ก่อน สวยๆค่ะ เฮ้ยเสื้อ ใส่เสื้อกันฝนมานะคะเพราะว่าเหมือนฝนมันจะตกเลยค่ะ อุ้ยรากอะติดราก รากไม้ อุ้ยดอกใหญ่งาม นี่อีกค่ะดอกใหญ่เลย นี่สวย โอ้ยนี่ อยู่หนึ่งดอกใหญ่ๆเลยค่ะ วันนี้เดินมาเจอทีละดอกสองดอกเลยค่ะ <laughs> ยังไม่เจอแบบเป็นฟุ่มเป็นฟุ่มเลยนะคะวันนี้ เจอทีละดอกสองดอกแต่ดอกใหญ่อยู่ค่ะ ดีแล้วค่ะคันโยฮานโอ้ยดูขาค่ะทุกคน โอ้โหสวยมาก ดูขาใกล้ๆค่ะอวบมากเลย ขึ้นกระโคกนะ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่บนหินอยู่บนโคกเลยค่ะ โอ้โหสวยมาก ว้าวอันนี้ชนะเลิศเลยวันนี้ อันนี้ชนะเลิศของวันนี้เลยค่ะอวบมากค่ะ อุ้ยตะมุตะมิมากเลยค่ะสวยมากเลย ตอนนี้นั่งพักเอาแรงก่อนค่ะทุกคน ฝนมันปล่อยๆมันเริ่มจะหยุดแล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยเดินต่อกัน อยากจะเอา <laughs> อันนี้มาโชว์อุ้ยอวบตะมุตะมิเนาะ ดูขาว่ะขาอวบมากเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะเราก็ดูเห็ดมันปูดอกนี่ โอ้ดอกใหญ่มาก โอ้ยสวยมากเลยค่ะ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะขอพักกินน้ำแล้วก็นั่งสักแป๊บหนึ่งนี่ ให้ดูบรรยากาศป่าวันนี้มาป่าคนเดียวนะคะ ตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชม <laughs> จะได้เก็บเห็ดจะได้เก็บเห็ดให้รุ่นๆกันเนาะ เพราะว่าบางทีมาหลายคนเก็บเห็ดไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันนะคะ มาเจอแต่เห็ดงามๆเด้อจ้าวันนี้ทุกคน เห็ดสวยๆไซส์ perfect กำลังน่าเก็บเลยอุ้ยอ่อนจน ได้ยินเสียงดังก๊อบเลย เฮ้ยมันมีทากอะทุกคน มีทากฟองน้ำไม่ค่อยสวยเลยอะทุกคน เนาะแต่ถ้าจะเอาว่าเอาได้อยู่แต่ฟองน้ำไม่ค่อยสวยข้างล่างอะเอาไว้ทากมันกินนี่แหละทุกคนมันมีทากเห็นไหม ทากทั้งข้างในดอกเนี่ยใต้ดอกให้มันกินปะ เดี๋ยวเราไปหาใหม่ค่ะ อยู่ข้างทางเลยนะจ้าดอกนี้ เดินมา เจออยู่ข้างทางเลย อุ้ยเสียงแบบกรอบมากเลย นี่ค่ะ งามๆเด้ละค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ออกจากป่า นั่นแล้วนะคะตอนนี้จะพาทุกคนไป ไปป่าที่เก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะ ดงเห็ดผึ้งหวานของเรานะคะเดี๋ยวเราไปเช็คดงเห็ดผึ้งหวานของเรานะ ว่าวันนี้มันออกกันหรือยังนะคะเพราะว่าพอเราไปป่าเมื่อกี้น่ะเราเห็นเห็ดผึ้งหวานมันออกสามสี่ สามสี่ดอกแล้วของค้างทงค้างทางก็ยังมีให้เก็บอีกเนาะ ก็เลยว่าเราต้องไปเช็คป่าเห็ดผึ้งหวานของเราแล้วค่ะทุกคนไปไปกันเลยทุกคนดูฟลุกมากเลยค่ะ เดินมาเจอไอ้เห็ดยางงามและเหลืองอลามอยู่ข้างทางเลย ขึ้นอยู่ข้างๆทางเลยนะคะเนี่ย เนี่ยทาง เห็นไหมทางคนเดินที่เขาวิ่งออกกำลังกายอะค่ะ อุ้ยมองมาสีเหลืองสวยเลย นู่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ยอยากเจออีกจังเลยเห็ดมันปู ตะมุตะมิ ตะมุตะมิข้างทางอีกแล้วค่ะนี่ อุ้ย ทำไมเหมือนจะเน่าๆล่ะอุ้ย ทำไมเหมือนขามันนิ่มๆอ่ะ อุ้ยดูทาก กินได้ไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงป่า ป่าผึ้งนะป่าเห็ดผึ้งที่เราเก็บปีที่แล้วนะคะ อ่า มาไม่ทันคนอื่นนะคะเห็นแต่รอยตัดเห็ดนะคะเต็มป่าเลยนะคะ มาไม่ทันทั้งที่มันอยู่ใกล้บ้านเรานะคะ แต่ก็มาไม่ทันคนอื่นอยู่ดีนะคะ เอาไป <laughs> วันนี้เราก็เลยได้เห็ดแค่เท่าที่เห็นตอนที่เราเก็บตอนเช้านะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเห็ดทั้งหมดที่เราได้ได้ ได้แค่ไหนนะคะ โอเคนี่นะคะ ทุกคนเห็ดที่เราได้มานะคะ ทั้งหมดของวันนี้นะ ก็จะได้เห็ดผึ้งเอ่อ หนึ่งสองสามสี่สี่ดอกนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายสามดอกฝาแฝดนี่กับอันนี้นะคะ แล้วก็นอกนั้นก็เห็ดมันปูเนาะ ได้มาประมาณหนึ่งเลย นะคะ ไม่เยอะไม่เยอะแต่ก็พอสมควรนะคะ ก็ได้ ก็พอได้นะคะ ดอกงามๆดอกสวยๆอยู่เนาะนี่ ป่านี่ ป่านี่ที่เราเคยมาเก็บเห็ดผึ้งปีที่แล้วเนี่ยไม่มีเลยนะคะ มาไม่ทันเขาเห็นรอยเตะเห็นรอย อ่าตัดขาอยู่นะคะ แต่วันนี้เราก็ได้พอประมาณสวยๆนะคะนี่ โอเค เดี๋ยวก่อนจบวิดีโอมาตัดขาให้ทุกคนดูก่อนดีกว่านะ ตัดขาเห็ดผึ้งให้ทุกคนดูก่อนค่ะ ตัดขาดูว่าเห็ดที่เราได้มามันจะงามไหม ปีนี้เราไม่ค่อยหมานเห็ดผึ้งเลยนะคะ อุ้ยตรงนี้เหลืองตัดออก อุ้ย เหลืองค่ะ ปีนี้เราไม่ค่อยหมานเห็ดผึ้งนะคะ เราจะหมานเห็ดมันปู เห็ดผึ้งแถวบ้านเรายังไม่ค่อยขึ้นเลยนะคะ อันนี้เหลืองนะ หนอนนิดหนึ่งตัดออกนะคะเนี่ย โอเคค่ะ สวยอยู่นะคะ ขาแน่นอยู่ใช้ได้นะคะทุกคน อ้าว ต่อไปเลย ขาจะหนอนหนอนนิดนึงนะ กล้องอาจจะไม่เห็นนะ นี่ค่ะ สวยแล้ว เราก็คิดว่าเห็ดผึ้งป่าเรามาแล้วนะ ป่าที่เราเคยเก็บทุกปีอะ ปีนี้มาช้ามากค่ะ มาช้ามากๆเลย ไปได้ป่าอื่นได้อย่างละดอกสองดอกได้ขางทางบ้างอะไรบ้างนะคะเนี่ย อุ้ยอันนี้สวย <laughs> อันนี้สวยมาก เดี๋ยวมาดูขา อุ้ยอันนี้ขาสวยที่สุดเลย ตอนตัดเราจะสัมผัสได้เลยว่าขามันแข็งนะคะ ขาเขาแข็ง ไม่อยากตัดออกเยอะเสียดาย <laughs> ไม่อยากตัดออกเยอะเสียดาย ปีนี้ไม่ค่อยเจอเห็ดผึ้ง นี่ค่ะทุกคน สวยๆเลย สวยงามค่ะ อุ้ยแมงมุมออกแมงมุม งามขาวอวบ อ่าดอกน้อยนี่ตะมุตะมิ เออใช่เราไปเจอดอกตูมด้วยนะจำได้ละสงสัยอยู่อยู่ถุงข้างล่างค่ะ ดอกตูมสามดอกที่เราไปเจออุ้ยเหมือนมีหนอนเลย อุ้ยหนอน โอเคได้อยู่นะคะ อันนี้เห็ดผึ้งหมวกส้ม เห็ดผึ้งขาลาย อุ้ย หนอน ตัดออกไปเลยหนอน เดี๋ยวนี้กลับไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้ม ต้ม สิบห้าถึงยี่สิบนาที อันนี้คู่แฝด เห็ดผึ้งขาลายหมวกส้มอ่ะเวลาถ้าเราตอนที่เราเก็บเข้าใหม่ๆเขาจะสวย แต่ถ้าเราเก็บเขาไว้แล้วเขาจะช้ำ พอตัดขาเขาปุ๊บเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ต้มไปแล้วก็จะเป็นสีดำ นี่เอาไปล้างแล้วก็ต้มทั้งดอกเลย เอาไว้ซุป แต่ว่าเห็ดผึ้งขาลายเขาจะขาแข็ง ขาเขาจะแข็งกว่ากว่าเห็ดผึ้งหวาน เนี่ยเห็นไหมคะหนอนไม่ค่อยเจาะ นี่ไงเห็ดผึ้งน้อยๆที่เราได้มา อันแรกอะที่ว่าน้อยๆตะมุตะมินะ อุ้ยตก นี่ค่ะตะมุตะมิ สามเกลือที่เราเก็บ พร้อมกันสามดอก ดอกอ่อนๆอย่างเงี้ยกำลังอร่อยกรอบๆกรุบๆถ้าแกงก็ไม่ต้องผ่าแกงทั้งลูกเอ้ยว่าแกงทั้งลูกแกงทั้งดอกเลย ค่ะนี่ แล้วนี่ก็คือเห็ด มันปู ที่เราได้นะคะนี่ ครึ่งถุงพลาสติก ไม่ใหญ่มาก ไม่เยอะมาก แต่ก็โอเค อุ้ย มีเห็ดไอ้ผึ้งหลงเหลืออยู่อีกดอกหนึ่งทุกคน มา เดี๋ยวตัดขากันให้ดูให้มันหมด ตัดขาให้ดูทุกดอกเลยค่ะ อันนอน นอนเจาะ อุ้ย กล้องอยู่ไหนกล้อง ตาก็มองเห็ด <laughs> มือก็จะตัดต้องมองเห็ดด้วยมองกล้องด้วยกล้องอยู่ตรงไหน อุ้ยแมงมุม อืม อันนี้ขาแน่นค่ะทุกคน ขาแน่นนะคะ โอเค สวยค่ะนี่ โอเค นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งที่เราได้ทั้งหมดเนาะวันนี้เนาะสวยๆนะคะขาแน่นทุกขาแน่นทุกดอกนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นเห็ด นี่มันปู เห็ดมันปูที่เราได้วันนี้เนาะกระดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ นี่ เดี๋ยวจะมาปัดให้ดูสักหนึ่งดอก ปัดให้ดู สวยๆสักหนึ่งดอก เดี๋ยวจะเอาเข้าไปวางกับหนังสือพิมพ์ให้เขาแห้งสักหน่อยนะคะ เราค่อยมาปัดแล้วก็ตัดขา มันจะตัดง่ายกว่านี้ อันนี้มันเปียกน้ำมาก มันชุ่ม ฝนมันตกมันปัดฝุ่นไม่ค่อยออกว่ะ ถ้าเราปัดแล้วมันจะเละ มันจะเละ มันจะหัก มันจะไม่สวย นี่ค่ะ เอาไปแช่น้ำก่อนแล้วค่อยมาทำความสะอาด ยังไงวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เหนื่อยแล้ว <laughs> เดินป่า ตั้งแต่เช้าหลายชั่วโมงเลยค่ะ นะ กว่าเราจะได้เห็ดนี่เราก็เดิน เดินหาเห็ดกันแบบ กว่าจะได้เอ่อทำวิดีโอหนึ่งประมาณแค่ไม่กี่นาทีนะคะ แต่ในระยะเวลาที่เราเดินหาเห็ดน่ะ เราใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เข้าไปประมาณสามป่านะคะ ยังไงวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขนะคะ ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ